นี่กี่
สบายดีพี่น้อง
มาน่ากินน้ำมันกินไข่ไข่ลูกนี่ ซื้อตลาดบ้านเฮา
ยังได้ยังมาสู้หลานกิน
เอามาอืม
ได้ตำหุ่งแล้วต่อยังไง
เออเอาพอเอา
น่าจะมาให้เห็ดอีกบ่ได้ได้
ข่อยขั้นได้อยากพี่น้องข่อยมีที่เด็ดของข่อยอยู่ข่อยถือกล้องให้ก็ได้เอาให้หลานนั่งกิน กับนางมนต์แล้วหน้าถือให้ก็ได้
อ่ะ
ตึง
ไข่ลูกมา จักหน่วยนั่น โอ้กินลงไปปื้อตำหุงจะเสียบแต่มน
ครับ
แซ่บ
สุดยอดเลยเห็นบ่เอากินเท่านี้ น่าถือให้เลย
ตำหุ่งเรื่องได้หลายก็40 บาทบ้างไร
เนี่ยนี่อันนี้คาบเลยนะมนเด้อ อีขาวๆเนี่ย เออเห็นว่าเจ้าเมียนนั่นแก้วไว้เอามาอีกปลาสลิดน่ะเรียนบ่ทันมันเลยเด้ครับมันเอาไปน่ะ เออ
อืม
บ่ทันเลยเด้เนาะนี่เนาะเรียนปุ๊บน่ะมนเลย <laughs> เมียเงียนเพิ่น มากินแม่คนได้ปลาแดกดีพี่น้อง
ครับไป
อุปลา
อืม
กินได้แล้ว
อืมเออโอ้ยโอเคเลยตั้งเอาก็ได้ค่อย ถือให้หยังเนาะพี่น้อง
มา
ตัวนี้หน่วยใหญ่กว่าเดิมละ
อืม
แซ่บนะ กินบ่ลูก กินข้าวไปยัง
อืมกิน เออลิลลี่เจ้าเมียนของหน้าไปอันนั้นน่ะ
อะไร
ของแท้หน้าแม่
เนี่ยนี่ บัวผักบัวเนี่ย
ใช่ ต้องเข้าตู้นะมันไม่ได้นะอันนี้นะ ก็ได้พี่น้องเบิ่งเลยเด้นี่เตรียมไว้ แล้วมาคนนี้เฮ็ดเดี๋ยวเข้าตู้เย็นก่อน
ได้บ่
เอาแม่เคาะให้เอาเคาะอันใหม่ๆ อันนี้นี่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 
อืม
ชดวะนะ โอ้ยย่อยเบิด
อืม
ทำไมมันคือผมก็คือตุกชุกของ
นี่บังกล้องมาเลยพี่น้องเดี๋ยวขอมุมกล้องให้ก่อนเดี๋ยวหน้าเบิ่งเราก็ได้กินรถเจ้านะเดี๋ยวหน้าเบิ่งให้กล้องนะพันเย็นไม่เข้าไหม
เออ
ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ
ตอกไข่
นี่หยัง
ดูดจนจะน้ำเบิ้งมาต่อให้
เพิ่นมากินน้ำมันพี่น้อง เออค่อยเข้าใจแล้วแม่เพิ่นอยู่เพิ่นอยากกินนั่นอยากกินนี่เด้ มันอยู่กับพ่อจังไดก็ได้เด้ นี่แหละเขาเอิ้นว่าเนาะแม่เนาะจังไดก็
แม่บ่อยู่กับบ่ได้เป็นคน
เออสัญชาตญาณเขานะ
คือนู่นมีดนี่คือที่คน
โอ้ค่อยก็ซ้ำค่อยเฮ็ดสุดสามารถ <laughs> สุดความสามารถก่อนแล้วแม่
ไล่จับมัดผม
แม่นค่อยก็เมียคือกันนะครับลิลลี่จะว่าของง่ายเด้อ เอาไปยังอีกสองตัวนี้ก็ได้ ลูกเฮาน่ะ เจ้าก็รู้อยู่ความมึนของมันนะ ข้อยก็เมื่อยเด้อกับลิลลี่ก็ได้ ถึงข้อยสิเฮ็ดเสริมสวยให้บ่ได้คือเจ้าแต่ว่าการอยู่การกินนมในขอยบ่ให้ขาดเด้อ
เอาเลยลูก เอาบ่ เอามันมาต่อ
มาแต่ลูกข่อยอยากเมื่อวานเขาก็จัดมัน500พุ่น <laughs> ลิลลี่ เออก็บ่ให้ขาดในของกินนะ
คิดในใจว่าโอ้ว่านะ
เออ ลิลลี่จนเงินฝาเอาหน้าเพชรแล้วบ่ค่อยซื้อจักเที่ยมื้อนี้เราก็จัดหนัก <laughs> โอ้ย แล้วมีพี่น้องเป็นห่วงเพิ่นอยู่ได้ว่าข้อยเห็นลูกพระเจ้าหายใจข้อยเหลือตนนาง
อืมกินยากันกินยา
กินยาแล้วพี่น้องไอ้แม่มันว่ามันจัดยาจัดหยังโอ้ข้อยย้านน้ำเหี่ยแต่มันเฮ็ดให้ลูกเจ้าเนี่ย ข้อยย้านมันเปิดแล้วน้ำมันสิหาดมันลงอ่ะนะ
มันเฮ็ดเองหมดนะ
เออเอาซั่นฉันคือจะกินไข่ลูกนะแม่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกภาษาคนนี้เจ้าน้อยก่อนให้กินไข่ลูกโชว์พี่น้องเลย
เค็ม
อดแสบตาเอาเด้อมันยังแกล้งคันว่าเปิดแฟลชมันก็บ่แกล้งพวนนะเว้ยมีอายเด้อพี่น้อง กินน้ำยังไดมีโอ หอยออกแล้วเนาะบัดนี้เนาะลุกขึ้นลุกลงเนี่ยเนาะ
ตำหูแล้วจับจับ
แซ่บก็กิน
ปลาแดกละนัว ยืนคุม
แต่ละครับมาห้วนเฮานี่บ่
อืม ทำหัวเราแหละ
แม่ค้าก็ใจดีแต่ได้แต่ละคำมาห้วน เพิ่นมักถามเนาะเพิ่นถามนั่นถามนี่
แม่ค้าใจบุรีเขาจะไปซื้อนำ ฟังว่าค่ะ
<laughs> บ่แบบว่าความหมายก็แบบสนิทกันนะแบบไปดูกับฮู้จักถามยิ้มอิหยังซี้นะความหมาย
หูบดกอกตุลาแล้วข่อย
ส่วนมากมีแต่ลิลลี่แล้วไปอันหน้าก็บ่ค่อยได้ไปเพราะอันบาเบก็บ่ค่อยได้ไปหรอกมีร้านก็พอได้ใช้ร้าน เพิ่นเป็นแนว หาวัตถุดิบให้บ่าวเพชร
มากหน้ามาซื้อไว้จะไปร้านค้าจะไปเป็นบ้าซื้ออีกเด้อ
อืม
อืม
เต็ม
เบิ่งของในตู้ก่อนที่ซื้อหยังน่ะ ได้เฮ็ดบ่ฮู้ตาฮู้หลังมันเปลืองเงิน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลิลลี่เอาอีกแล้ว
ของหัก
อ๋อแม่ทุบมา
เออหน้ามาหน้านี่ ตะกี้เราหายใจแบบนี้บ่ก็บ่ได้สังเกตแล้ว
บ่แล้ว
เออแล้วตันดังแล้วเนาะเขาก็เป็นมานี่เลยพี่น้องบ่เฮ้ยโน
นี่ลูก No. No. เนอะ มันจะอ่อนได้เนาะมากอกนี่ได้เนาะ
อืม
ทุบเองบ่ ตักเนาะโนโน่เน่เน่นี่
อืม
ฝรั่งไง เฮ้ยนางฝรั่งไง จักโนโน่เน่เน่เพื่อน อร่อย แซ่บ แซ่บเราดูแซ่บเราเป็นอยู่บ่แซ่บมัน
เว้าหั้งบ่อยากเว้าคันถ่ายกล้องคัน
มันแซ่บ
ลองปิดกล้องนี่เว้าโลดแล้วเนาะ
อืม
อืม ดีใจเนี่ยนี่ละความดีใจของเขาพี่น้อง เขาว่าจะกิสื่อสารแบบใด
แม่ไปนอนหลายมื้อเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม เขาดีใจเขากินไก่
แม่ไปตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ
เอาคอยไล่เบิ่งกับ6 มื้อพุ่นเด้5 มื้อพุ่นเด้ เกือบอาทิตย์พุ่นแล้ว
ถึงพ่อลูกเนาะลูกบ่สบายอยู่แล้วมาค่ะลูกบอกเรื่องยังมันบ่มาซ้ำ
ว่ามื้ออื่นก็วันหยุดอีกเนาะ
อืม มาบ่สำบาย ก็หอลูกเพราะเรา
ลูกก็ต้องมาอันดับหนึ่งอะเนาะส่วนข่อยกับเจ้ามันบ่ได้เป็นหยังเด้ เจ้าทิ่มก็ได้แต่เจ้าทิ่มลูกเจ้าบ่ได้เด้
เป็นได้แล้วลูก เขานี่ป้าเจ้าชู้แต่หนึ่งลายหลายหนึ่งพ่อกินเขามันเหนียว
จังได๋ข้อยก็บ่ได้เบิ่งนำหลานข้อยเด้ข้อยมีแต่ใส่ให้
อันหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งแค่หนึ่งว่า มันเบิดแล้วก็มากินใหม่มันเป็นข้าวใหม่ เหนียวแท้ๆนะ เอานั่งลง ก็จนเบิดเลยมานานี่
กิน
ให้หมูกินขี้ปากเพิ่นบัดนี้ กินนะมะ
มันเป็นแบบนี้พี่น้อง ยังใครได้ โอ้ยแดงน้อยมันสิไก่หำอย่างงี้นี่ <laughs>
ตุ้ยตุ้ย
มาหาเก่าหำอยู่ของชิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเว้ย
แซ่บบ่
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
เออตุ้ยตุ้ย อร่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ผักแพรวนี่เก็บใส่ถุงไว้เด้อ
ข้อยดีใจดีใจข้อยเห็นลูกข้อยกินพี่น้องแม่นี่ก็มีส่วนนะแต่กับข้อยแฮ่งบ่ค่อยกินเลย กินแต่ไข่กันอยู่กับพ่อ
เดี๋ยวกินยาได้ไหมเอายาให้กิน
เอายาอันนั้นให้กินนำของคุณหมอ ที่
ยาฆ่าเชื้อ
ข้อยลืมมาแต่ลาวอะนะ
ยาขี้มูก
มาเอาไปเพิ่นกินส่วนนั้น
นะ
เพราะว่านางก็ สมาธิสั้นแล้วก็ต้อง
No.
บำบัดรักษาไปคือกันนะพี่น้อง
มันจะโน่ แก้เห็ดเพียนะ มันย่อยจะโฉมจะเสือไปแล้ว
แต่กี้ก็แล่นคือน้องเมฆได้แล่นไปจับทั้งนั้นทั้งนี้หัวส้นคือกันแต่หลังๆมานี่เซาแล้วรู้จักเทคนิค
น้องเมฆแลนหัวชนพาผนังค่ะ หัวแตกค่ะ
มันเป็นโรคอันเดียวกันเนาะ คือกันเด็กน้อย
รับตาแลน
เออ
แตกกับมัน
อ๋อคือสิซนแรงเนาะมันเนาะ
แห้งแล้วเศร้าแล้ว
เด็กน้อยมันเซาไว เซลล์เขามันนั่นต่อไว อ้าวเฮ็ดหยังซั่นคันบ่กินก็เซาแล้วถึกฝ่ามือเด้บัดนี้
มึงดูมัน
ให้เยลิลลี่กิน
ตรง
กินด้วยลิลลี่ญาติกินรู้ละ
เพื่อนไปเราจะพาไม่เปลี่ยน
เออเอาไว้น้องที่เล่นหมดเออ
เพชรเลย
เดี๋ยวจึงกินถั่วแดงหน่อยเออไอ้ลิลลี่คือยังบ่อยเจ้าคืออยากเขาเนี่ย คือยังป้อนข้อมือน้อยนี่เนาะ เออเฮ็ดคือทนว่าได้กินเบิ่งเบิ่งพี่น้องมา แต่ว่าข่อยฮักเด้อนะพี่น้องเด้อคันบ่ฮักก็บ่เอาลงมาแตะระยองพุ่นแหละ
มาอีแม่ถือรถชนตาย
โอ้คำว่าแดงน้อยตายที่ยาข่อยขอก็อยู่ยากคือกันเด้อข่อยสิบอกให้ นี่ก็ชีวิตข่อยอีกหนึ่งคือกันนี่ก็ได้
ใส่อีตนมันคนมาอ้วน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะแม่เนาะ โพสต์ให้พี่น้องเบิ่งสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนี่
จ้า
สวัสดีจ้า